สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆนะคะ วันนี้ค่ะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ซื้อ 4 แถม 1 ซื้อ 4 แถม 1 ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยบอกว่าขอดูเฉดสีนะคะ ผ้าขาวม้านะคะ ที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะไม่มีแอปพลิเคชัน LINE ทางร้านนะคะ ขออนุญาตคละสีให้รับรองสวยถูกใจเหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าจะเป็นเฉดสีที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้แหละค่ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ ทางร้านของเรานะคะ ก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วค่ะ จะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยงามให้เลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆวันนี้คุณลูกค้าคะสั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อ 1 ผืน สั่งซื้อ 1 ผืนนะคะ อยากนำไปทดลองใช้ก่อนได้เลยจากคุณลูกค้าขา1ผืน 250 บาทนะคะ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าจ๋ารับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 จ้านี่เลยค่ะสวยเดี๋ยวจะใส่ถุงแก้วให้ดูนะคะ เราก็จะแพ็คนะคะ ใส่แบรนด์ด้วย 7 8 โอเค เราต้องใส่นี้ ใส่ถุงแก้วค่ะ สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนำมาตัดเป็นชุดเดรสที่นุ่มใส่อยู่นะคะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยค่ะ ใส่สบายค่ะ เนื้อผ้าเรียบเนียน เนื้อผ้าสวยค่ะ นี่เลยเห็นไหม ทางร้านนะคะ ก็จะจัดทำป้ายโลโก้ตรงนี้ให้ฟรีสั่งซื้อ 50 ชิ้นขึ้นไป สั่งซื้อ 50 ชิ้นขึ้นไป คุณลูกค้าขาตรงนี้นะคะ โลโก้ตรงนี้ คุณลูกค้านะคะ สามารถส่งมาให้ทางร้านของเรานะคะปริ้นแล้วก็ทำเป็นที่คาดแบบนี้ให้เลยนะทำเป็นป้ายชื่อแบบนี้ให้ได้เลยค่ะ สนใจนำไปจำหน่ายขายต่อมีราคาปลีกส่งค่ะ แพ็คให้ด้วยนะ แพ็คให้ด้วยเลยค่ะ มีมุมของฝากที่เป็นผ้าไทยนะคะ ร้านของคุณลูกค้าก็จะมีมุมของฝากที่เป็นผ้าไทยเพิ่มเติมด้วยนะคะ ติดต่อสั่งซื้อ ติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เลยสวยๆ ทางร้านก็จะแพ็คแบบนี้ให้คุณลูกค้านะคะ เป็นอะไรที่สะดวกนะคะนำไปจำหน่ายขายต่อมากๆ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะนำไปมอบนะคะ เป็นของรับไหว้งานแต่งของที่ระลึกของชำร่วยในช่วงเทศกาลงานเกษียณด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามโทรเข้ามาได้เลยจาก 08